บอลลูนฟิชชิ่งครับ มื้อนี้มาอยู่หม่องบ่อตกปลาครับ โอ้ย เพิ่นเอาขึ้นตลอดครับ ไซส์แต่ละโตก็บ่น้อยเด้ครับนี่ แล้วขออนุญาตเบิ่งนะครับ ไซส์นี่ขนาดจักประมาณว่าหนักหลายปานใดครับนี่ 7-8 ขีดนะครับเนาะ ได้จักแต้มแล้วครับมื้อนี้ สามแล้วเนาะ แต่ละคนอาจสิหมานต่างกันครับ ขึ้นอยู่กับหม่องนั่งนำ แล้วก็ได้หลายอย่างครับ บัตร 1,200 ครับ ได้ประมาณจัก 10 โต 20 โตก็ถือว่าได้ทุนคืนแล้วนะครับ แต่ว่าที่เหลือก็คือกำไรแล้วทีนี้ ขึ้นอยู่กับไอ้ว่าเฮาสิหมานบ่แต่ละมื้อนะครับ อู้ โซนพุ้นครับ ปกติบ่อนี่นี่สิเต็มหมดครับ แต่ว่าช่วงนี้นี่เป็นช่วงเกี่ยวข้าว ช่วงที่เก็บเกี่ยวผลผลิตครับ ก็เลยค่อนข้างสิเหลือจักหม่องสองหม่องนะครับ
ห้ามญาติของผมเด้อ
บรรยากาศครับ บรรยากาศ เขาสิมีเบ็ดสำรองครับ อยู่ด้านหลัง บัดเพื่อคันหักคันหยังครับ มาตกก็สิเป็นบรรยากาศครับ บ่อตกปลาบ่ใหญ่ครับ แต่ว่าปลาหลายครับ เป็นจั่งใดครับ ทางพี้หมานแหน่บ่ครับ เงียบเลยบ่ครับ
ทางกลางเพิ่นบ่ได้
บ่ เวลาซื้อบัตรมานี่เขาสิจับฉลากหม่องนั่งแม่นบ่ครับ
ครับผม
ขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิดวงดีหรือบ่แม่นบ่ เอ้า เอาแล้วทางนั้น โอ้ ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ตัวใหญ่ขนาดใด เฮาเบิ่งกัน มาแล้ว โอ้ ลากขึ้นเลยบ่ครับ <laughs> ลากขึ้นมาเลยเนาะ
เอาเลยนะ
เอาเลย โอ้ นี่ตัวใหญ่เลยครับนี่
กุ้ง
ไซส์โลขึ้นเลยครับขนาดนี้ โอ้ ทางนู้นด้วย โอ้ย ขึ้นตลอดครับช่วงนี้
ครับ เปิดเอาเลย
ขึ้นอยู่กับหม่องนั่ง ขึ้นอยู่กับเหยื่อเฮานำนะครับ บางเทื่อถ้าอยู่หม่องทางกลางนี่ มันสิได้ขึ้นเร็วกว่าทางขอบๆ นะครับ ทางนี้เป็นจั่งใดครับ หมานแหน่บ่ครับ
บ่ครับ
บ่ทันได้บ่ ได้จักแต้มนะครับนี่
สี่ห้าแต้ม
สี่ห้าแต้ม รอบที่แล้วได้หลายบ่ครับ
บ่ครับ
โอ้ เบ็ดเพิ่นนี่หลายครับ เบ็ดสำรอง บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ดึงขึ้น ดึงขึ้นนี่ครับ ทางกลางนี่ ส่วนมากปลาสิอยู่ทางกลางนี่ครับ โซนนี้ โอเคครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ ประมาณ 7 นาฬิกานะครับ เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งทางพี้ก่อน กล้องไปทางใดปลาสิกินหม่องนั้นนะครับ แม่นหม่องนี้ก็คือสิได้มาแล้วมั้ง เป็นจั่งใดครับหมานบ่ครับ
พอได้อยู่ครับ
พอได้อยู่นะครับเดี๋ยวจักแต้มนะครับนี่
ประมาณ 5-6 นี่
5-6 แล้วนะครับเนาะ
พอๆกับหมู่เพิ่น
ใกล้เคียงกัน แต่ว่าก็ตัวใหญ่บ่ครับได้ค่าเฉลี่ยน้ำหนัก
รุ่นโลก็มีครับ 8-9 ขีดขึ้นไป
ก็ถือว่าตัวใหญ่นะครับเนาะ มาสู่รอบบ่ครับ
สู่รอบ
สู่รอบเลยนะครับ บ่อนี่ อุปกรณ์ทางหลังเพิ่นเตรียมพร้อม ทั้งพี่ทั้งพี่ เอาละวัดกันขึ้นมานะครับ ขึ้นตลอดครับ เป็นจั่งใดครับทางนี้
สามตัวครับ
สามแต้มแล้วนะครับเนาะ
สามแต้ม
รอบที่แล้วได้จักแต้มครับ
รอบที่แล้วได้ประมาณ 22 ตัว
22 ตัว
ครับ
ก็ถือว่าได้ทุนขึ้นเนี่ยคือว่ามาซื้อปลาเลยครับเนาะ
ครับผม
แต่ว่าความสุขมันก็คือเนี่ยครับมานั่งตกปลาเจอเพื่อนเจอสมาชิก
ครับ
เจอแนวคิดเดียวกันเบิ่งอุปกรณ์ทางหลังเราโอ้ว่าแต่มาเปิดร้านฟิชชิ่งครับ โอ้บ่ธรรมดานะครับนี่อุปกรณ์เยอะแยะเลย ขออนุญาตข้ามนะครับ เบิ่งนะพี่ครับสวัสดีครับไปจะได้ครับหมานบ่ครับ
ครับผมเรื่อยๆครับ
จักแต้มนะครับนี่
หัวยังมาท่อนแตกอยู่ครับ ออยครับออยก่อนออยก่อน
ใส่เหยื่อยังครับนี่
ใส่ห้องปักเขาให้ครับ ปักเขาให้
ปักเข้าให้
ครับผม
รอบที่แล้วได้มาป่ะครับ
มาอยู่ครับมาอยู่ครับ
เดี๋ยวจักแต้มรอบที่แล้ว
18ครับ
18ก็ถือว่ามาสื่อป้าเลยนะครับ ขนาดนั้นถือว่าพอดีพอดีเลย
ครับผม
แต่เรามองมันแล้วแต่รอบเคลื่อนนะครับเนาะ
แมนแมนครับเราก่อนผมนั่งอยู่เบอร์42อยู่ตรงกลางรอบนี้ก็
มันขึ้นอยู่กับเฮาจับฉลากนะครับ
แมนแมน
บ่แม่นว่าฝีมืออย่างเดียวขึ้นอยู่กับดวงนำ
แมนครับ
โอเค เดี๋ยวถ้ารอรุ่นต่อไปครับ
ครับผมครับ
อาจสิมีอีหยังนะเขาเอิ้นว่าปลาเขาเอิ้นว่ารางวัลอีหยังแบบนั้น
รางวัลปลอบใจครับ
รางวัลปลอบใจแล้วก็ปลาช่างบ่ถ้าเกิดว่าเฮาได้เฮาอาจสิได้รางวัลจังซั่นก็ได้นะครับเนาะ
แมนครับ
เดี๋ยวรอรุ่นต่อไปครับ
หารางวัลปลอบใจกันนะครับ
<laughs> มาเบิ่งนาทีกันต่อครับ โอ้ขึ้นตลอดเลยครับยังพี่แล้วไม่จะได้ครับทั้งพี่มานบ่ครับสามแล้วครับสามแต้มนะครับเนาะบ่ค่อยมานปานใดอาจสิบ่ทันถึงเวลามั้งครับ หรืออาจสิบ่แม่นหม่องจุดมันหรือบ่มันอาจสิบ่ทันมาก็ได้ครับ ทั้งพี่เป็นจะได้ครับท่าน
ครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับผมสวัสดีครับ
เห็นตัวจริงครับ นี่รู้สึกว่าจะต่อนานเลยครับต่อ
อ๋อ
ปลอบใจตัวเอง
ปลอบใจตัวเอง อันนี้
จะไม่อร่อยนะ
<laughs> อันนี้เป็นเหยื่อเกี่ยวกับอะไรครับนี่
เหยื่อนี้ไข่เจียวผมใช้ขนมปังแล้วก็พอดีพี่เขาให้มาลองดู
ครับผม
ทำไมมันไม่กิน ก็แปลกใจเหมือนกันมือใหม่ด้วยแหละ
อ๋อแล้วครับ ได้กี่แต้มนะครับนี่
ยังเลยครับ
ยังไม่ได้เลยเรามาดูครับ มือใหม่ครับ มือใหม่วันนี้มาให้กำลังใจกัน เดี๋ยวเราไปดูท่านต่อไปครับ เป็นยังไงครับทางนี้ได้กี่แต้มนะครับผม สวัสดีครับผม
แต้มเดียวครับ
แต้มเดียวแล้ว
ครับผม
ยังรออยู่ ยังรออยู่ เหยื่อที่ใช้เป็นอะไรครับนี่
อ๋อ เหยื่อผสมเองครับ
ผสมเองเลย สูตรเจ้าของเลย
สูตรเจ้าของครับ
โอ้ ลองชิมมึงก่อนแม่นบ่
ครับ ลองชิมเบิ่งว่าสิคือบ่
<laughs> รอบที่แล้วได้มาบ่ครับนี่
มาทุกรอบครับ
โอ้ มาทุกรอบ รอบที่แล้วได้จักแต้มครับ
ได้ 10 กว่าแต้มครับ
โอเคเลย ตัวนี้ถือว่าใหญ่นะครับ ปลาบ่อนี่นะครับเนาะ
ครับ
มันขึ้นอยู่กับหม่องนำนะครับ ขึ้นอยู่กับอาหารนำ โอ้ ทางพุ่นคือเพิ่นเอาขึ้นคักแท้ทางพุ่น ได้ไปเบิ่งทางพี้ครับ เป็นจังได สวัสดีครับผม เป็นจังไดครับ หมานบ่ครับ
โอ้ ได้อยู่สี่ห้าโต
สี่ห้าโตแล้วนะครับเนาะ
สู้สีแดงบ่ได้หรอก
<laughs> สีแดงแรงฤทธิ์เด้ สีแดงพุ่น เพราะว่าสู้สีแดงบ่ได้ ยิ้มเปื่อยๆ เลยทางพุ่น
สีแดงเป็นปอบ
<laughs>
กลางๆ เพิ่นเลยงานคือเพิ่นอยู่เด้อ
เอาขึ้นแล้วบ่ทางพี้ ขออนุญาตเบิ่งนะครับ ใส่หลายปานใดครับนี่
ไอ้ 7-8 ครับ
7-8 ประมาณนั้น โอ้ ปลากำลังงามนะครับเนาะ
กำลังงามครับ หลังอ้วนตุ๊บเลย
อ้วนเลยนี่ เนื้อแน่นเลย
เบิ่งปลาหลังครับ เบิ่งหลัง
เบิ่งทางหลังมันไหมครับ แบบนี้แม่นบ่
แม่นครับ
ครับผม
กลาง
ครับ
<laughs> ได้จักแต้มแล้วครับนี่
หกเจ็ดแต้มครับ
หกเจ็ดแต้มแล้ว รอบที่แล้วมาอยู่ครับเนาะ
มาครับ มาทุกรอบครับ บ่อนี้
ครับผม
บ่เคยขาด
กะ
เพราะว่าเที่ยงก็นอนครับผม
<laughs> เที่ยงก็นอน มาสนุกสนาน มาหาเพื่อนหาหยังนะครับเนาะ
ตกบ่ปานใดดอกครับ มานอนหลายกว่า บรรยากาศดี
<laughs> อาหารฟรีนะแม่นบ่ อาหารฟรีนะแม่นบ่ จักหน่อย จักหน่อยแล้วก็สิแจกเบียร์ฟรีได้พุ่น เจ้าของเราพุ่น บอกกดดันเราแม่นบ่นี่
แม่นๆ ครับ
จักหน่อยแล้วก็ถือมาอีหลีได้นั่น <laughs> พี่สมชายเจ้าของบ่อมานั่งตกเล่นด้วยนะครับนี่ มาแล้ว มาแล้ว บ่อปลาเล็กๆ ครับ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมิตรภาพ คือความสุข คือเพื่อนอะไรหลายๆ หลายๆ อย่าง
มาจากศรีสะเกษ บางคนนี่ 200 กว่าโลครับ ไปกลับ 400 แต่ก็มาครับ พี่น้องกัน
ครับผม
ก็ไม่ใช่แค่ตกปลาครับ
ครับ
เวลามีเหตุรอบที่แล้วนี่นะ สมชายก็ไปช่วยน้ำท่วมศรีสะเกษนะครับ เอาเรือเอาไป เอาอาหารกล่อง เอาอะไรไปช่วยกันครับ
ครับผม นั่นแหละครับ บรรยากาศ ถ้าเบิ่งกันต่อไปครับ ตอนนี้บ่ทันถึงเวลาในการที่จะเปิดปลาชั่งครับ เดี๋ยวจะได้ครับ ทางนี้ได้จักแต้มนะครับ
ได้สองครับผม
สองแต้มนะครับเนาะ แต่ละคนอาจสิหมานบ่คือกันนะครับ ขึ้นอยู่กับหม่องนำเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
คันเฮาจับฉลากถืกหม่องดีนี่มีชัยไปกว่าครึ่งเลย
แม่นครับผม
มาเบิ่งกันครับ รอบที่แล้วได้มาบ่ครับ
มาครับผม
มาสู่รอบบ่
ครับ มาทุกรอบคือกัน
ส่วนมากก็มีแต่ FC แหละครับบ่อนี่
ครับผม
ขาประจำเลย ทางนี้เป็นจั่งใดครับ หมานบ่ครับ
ครับ ได้ตัวเดียวครับ
ได้ตัวเดียวเหรอครับ
ตัวเดียว ขาดครับ
โอ้ รอบที่แล้วก็มาอยู่ครับเนาะ
มาครับ
ก็มาเบิ่งกันครับ นี่ รอไปดูปลาชั่ง เสือแดงนี่เขาบอกว่ามันหมานนะ ไปเบิ่งเสือแดงมันเป็นจั่งใด เป็นจั่งใดครับทางนี้
นี่ก็หมานอยู่
หมานบ่ครับ
หมานครับ
หมานอยู่นะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวจักแต้มนะครับนี่
สองแต้ม
<laughs> เบาจิ เรารับโทรศัพท์
เสือแดงมุมนี้ได้สองแต้มครับ มุมนี้ได้สามแต้ม หาตอนเที่ยงเที่ยง เพิ่นให้ตอนเที่ยง
รอบที่แล้วได้มาบ่ครับนี่
มาทุกรอบครับ บ่เคยพลาดครับ
<laughs> รอบที่แล้วได้จักโตครับนี่
รอบที่แล้วหมานอยู่ครับ ได้ 10 เกือบ 20 โลอยู่
โอ้ ก็ถือว่าได้ทุนคืนอยู่เนาะ
ครับผม
อันนี้มันเป็นความสุขแล้วค่ะ ได้ปลาขึ้นมา เบาจิ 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 นี่มีคนน้อยๆ กว่าเจ้าอยู่เด้นี่ เราว่า เจ้าบ่ได้ดอกรางวัลปลอบใจเขาว่านี่ เขาสิเอาก่อนล่ะนี่ ฮะ <laughs> เขาบอกว่าบ่ทันถึงเวลา เที่ยงๆ แล้วสิเอา เราว่า ตอนนี้เรามาให้อาหารปลาก่อน เราว่า
ครับ กำลังให้อยู่
ให้อาหารปลาอ่อยก่อน
เหยื่อแปดเซียนอ่อยก่อน จักหน่อยก็หอบ
เสือแดงนี่ก็หมานเนี่ย ทั้งเพิ่นผู้กลางเนี่ยแล้วนะ ยกขึ้น ยกขึ้นอยู่น่ะ
หอบ หอบแห้ง
เอาไปเบิ่งคนต่อไป อันนี้ก็เสือแดงคือกันตัวนี้ครับนี่
สามแต้มจ้า
สามแต้มบ่ครับ
จ้า หมานแฮง เขาดีอีหลีหยังวะ
โอ้ ย่างผ่านมาปุ๊บ ทั้งปุ่นมันเอาขึ้นแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ได้ย้อนกลับไปเบิ่งก่อนครับ มาแล้วครับ มาแล้ว ใส่หลายปานใดครับนี่
ประมาณไซส์โลครับ
โอ้ ไซส์โลเลย สัก 10 ตัวนี่ก็ไม่น้อยนะครับนี่
ช่วงเช้ามันยังไม่ค่อยลงครับ ปลามันยังลอยอยู่
ใหญ่เลยครับ มาแล้ว เดินดูครับ เดินดูครับ แต่ละคนนี่มืออาชีพครับ มีเก้าอี้ มีร่ม มีอะไรพร้อมเลยครับ
ยืมครับ ผมยืมครับ
อันนี้ยืมเข้ามาใช่ไหมครับ
ยืมตั้มอัศวินทางนู้นครับ
อย่างน้อยๆ ก็ถือว่ามืออาชีพอยู่นะครับ เพราะว่ายืมเขาได้ครับ ถ้าเป็นผมยืมเขาไม่ได้ เพราะไม่รู้จักใคร
กันโชคเอาสิ
<laughs> มีห่มมีหยังนำ เอ้า โอ้ มาแล้ว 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 อ้าว
โอ้ย โอ้ย
อยากออกกล้อง
อยากออกกล้อง ก็ยังว่าเห็นกล้องมาหม่องไหนนี่สิได้หม่องนั้นเด้ ย่างผ่านมานี่ได้ตลอด
จับยกขึ้น จับยกขึ้น
ใส่ประมาณ 6-7 ขีด มันม่วนหม่องนี้แหล้วเนาะ
ครับผม
นี่แหละ โอ้ละ โอเค ครับผม เอาแล้ว โตอ้วนนำเลยครับปลานี่ สมบูรณ์อีหลี เขาเลี้ยงมาแล้วเนาะ เขาก็มาปล่อยให้เฮาตกเล่นสนุกสนาน ก็ถือว่าเป็นการวัดดวงกันเนาะครับเนาะ มาเล่นกันสนุกสนาน
ครับหัวหน้า ผมตกเอาอีหลี
เอาตกเอาอีหลีเลยบ่ครับ อ๋อ บ่ครับ
ศูนย์นี่ ปลาบ่ได้นี่ ศูนย์นี่
<laughs> อย่าไปเขียดแม่ล่ะ
อย่ามาใกล้เด้อกล้อง
<laughs> พุ่นนะ พุ่นก็เอาขึ้นตลอด โอ้ ตรงนั้นรู้สึกว่าจะมานั่นน่ะนะ
เขาเอาขึ้นปุ๊บผมแฮงศูนย์บาด
บ่ <laughs> เห็นคนใดเนี่ยแฮงเขียดมันเนาะ
แม่น
เฮ้ย
คนมาไต่ไฟยางผ่าน
ทางนี้เป็นไงบ้างครับ สวัสดีครับผม กี่แต้มแล้วครับนี่
น่าจะประมาณสักสี่ได้ครับ
สี่แต้มแล้ว ครับ โอ้ ก็บ่น้อยเด้อ สี่แต้มนะ บ่น่าสิต่ำกว่าเกือบ 2 โลแล้วมั้ง คันสี่แต้ม
เกินอยู่แล้วครับ
เกินแล้วนะครับเนาะ มาแต่ไสครับผม
มาจากอุบลครับ
อุบลเลย โอ้ มาตั้งไกลเลยครับนี่ มาสู่รอบบ่ครับ
ก็ลงงามปานนี้ก็
บางเพิ่งมาได้สองแมตช์
มาได้สองแมตช์ บางครั้งก็มา บางครั้งก็ไม่ได้มาเนาะ ถ้าว่างวันไหนก็ถึงได้มาด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นการที่เรามาพักผ่อนเนาะ รีแลกซ์ ได้เจอเพื่อน ได้เจอกลุ่มที่มีหัวใจรักแบบเดียวกัน ปลาก็ถือว่าเป็นของแถมกลับไป ได้มากก็ดี ได้น้อยก็ไม่เป็นไรนะครับ นะ เดี๋ยวเราไปดูท่านอื่นต่อไปครับ มาแล้ว มาแล้ว เย้ได้ครับ ทางนี้หมานบ่ครับ
หมานอยู่ครับ
ได้จักแต้มนะครับนี่
สามแต้ม
สามแต้มแล้วเนาะ เหยื่อปลาเพิ่นแต่ละคนก็สิมีเหยื่อปลาเป็นของเจ้าของหรือบ่ก็เป็นสูตรพิเศษของเพิ่นครับ ต่อไปครับ เป็นจั่งใดครับ สวัสดีครับผม หมานบ่ครับทั้งพี่
พอได้อยู่ครับ
จักแต้มแล้วนี่
ประมาณ 10 บวกครับ
โอ้ ขออนุญาตเบิ่งได้บ่ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเบิ่งกันครับ 10 บวก 18 บวกนี่อันตรายเด้ 18 บวก 10 บวกบ่ปานใด 10 บวกนี่โอเคอยู่ เด็กน้อยเบิ่งได้อยู่ 18 บวกนี่แย่แน่ คลิปนี้ถืกแบนแท้ๆ ได้คัน 18 บวก คลิปนี้เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับ 10 บวกเพิ่นได้หลายปานใด บังกล้องบ่ครับนี่
อันนี้เล็กเลย
โอ้โห นี่ครับ หนักหนักหนัก ประมาณกี่กิโลครับนี่
ประมาณ 7
โอ้ บ่น้อยเลยครับ หลายครับ หลาย นี่ครับ บัตร 1,200 ครับ เอ้า โอ้โห เห็นกล้องมานี่อยู่บ่ได้เลยครับนี่ โอ้ โชว์ โชว์เลยครับ โชว์เลย เห็นกล้องมานี่ทำเป็นอยากออกกล้องเลย มาเลยครับ ตัวละประมาณจักขีดครับนี่ ประมาณนี้
ประมาณ 6-7 ขีด
6-7 ขีด อันนี้เพิ่นสู้แดดเลยเด้ บ่าวจีนี่เพิ่นบ่ได้สนใจร่มเลยเด้นี่ สู้แดดเลย นะ ทางพี้เฮาไปเบิ่งทางพุ้นกันต่อครับ แต่ละคนอาจสิได้น้อยได้หลายต่างกันครับ สวัสดีครับ ทางพี้เป็นจั่งใดครับ หมานบ่ครับ
พอได้แน่อยู่ครับ
พอได้แน่อยู่ครับเนาะ ได้จักแต้มนะครับนี่
ได้ 7-8 นี่แหละครับ
7-8 โอ้ 7-8 ก็บ่แม่น
คืนนั้นผมเอาเด้อ
<laughs> แม่นบ่ เดี๋ยวผมสิพิสูจน์ให้เบิ่งกันนะ เดี๋ยวผมสิยกเบิ่งกันนะ ถ้า 7-8 ถ้า 7-8 นี่ผมสิเอาไว้ส่ำนั้นล่ะ คันเกินกว่านั้นผมสิเอาออกมาเอาไปย่าง นี่ครับ เป็นแบบนี้ครับ รอบที่แล้วได้มาบ่ครับ
ที่แล้วมาอยู่ครับผม
เนี่ย รอบที่แล้วได้จักแต้มครับ
ได้ 10 ครับ
10
หมดมื้อครับ
หมดมื้อเลย
มื้อทางนี่บ่ได้
แต่ว่ามื้อนี้นี่น่าสิได้หลายกว่ารอบแรกอยู่
มื้อนี้จักสิเป็นจั่งใด ยามเช้า ยามแลงครับผม ยามเช้าได้ ยามแลงอาจจะเงียบ
ถ้าเบิ่งกันครับเนาะ เบิ่งกันต่อ นี่ก็มีสมาชิก มีพี่น้องเพิ่นมาตลอดครับ แดดกำลังพอดีครับ ตอนนี้วิตามินดีกำลังโอเค
กำลังแหล่เลยครับ
กำลังแหล่ พอดีพอดี ทางพี้เด้เป็นจั่งใด สวัสดีครับ หมานบ่ครับ
ครับ พอได้อยู่ครับ
พอได้อยู่เนาะ จักแต้มแล้วมื้อนี้
ห้าหกโตครับ
ห้าหกโตเหรอ
พอได้อยู่ครับ
เหยื่อเป็นเหยื่อหยังครับนี่
เหยื่อแปดเซียนครับ
คันหิวก็กินเหยื่อปลาก่อนเด้อ
แม่นครับ
ส่วน
ได้ปลากินดี
ส่วนมากมันก็เป็นขนมปังนะครับเนาะ
ขนมปังครับ เป็นฮำ เป็นไฮเกรดหัวอาหารครับ
หอมเลยครับนี่
นั่นๆ ได้แล้ว
นั่น โอ้ย อะ จังซี่ละ เห็นบ่นี่เบาจิ กล้องมาปุ๊บนี่เพิ่นถืกตลอด ตัวแต่ผู้ใดนี่ย่างผ่านนี่ แหม เอาแล้ว มาแล้วครับนี่ ประมาณใส่ไรไปนะครับนี่
ประมาณ 5-6 ขีด
5-6 ขีดนะครับเนาะ ครับผม ปลาบ่อนี่รู้สึกว่าสิอ้วนนะครับเนาะ คัดสรรแต่ปลาตัวใหญ่ๆ โอ้ เพิ่นก็ ที่เฮาย่างเบิ่งนี่ก็ถืกตลอดแหละครับ บ่ทันมาอยู่ เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มา โอ้ ข้างหลังอุปกรณ์เพิ่น
ก่อนสร้างบ้าน
เยอะแยะเลยครับ ขออนุญาตย่างข้ามเลยครับ
ข้ามเลยครับ
เบิ่งทางพี้กันต่อครับ อ้าว สวัสดีครับผม ทางพี้เป็นจั่งใด หมานยัง
ยังครับ เพิ่งลง
เพิ่งลง
เปลี่ยนมือ
เปลี่ยนมือ เปลี่ยนไม้
ครับ
ผลรวมกี่แต้มแล้วครับนี่ สามแต้มแล้วเนาะ โอ้ กองข้างหลังกองเชียร์
ครับผม
โอ้ บ่ธรรมดา เอาแป้วอันนั้นไป ผมเอาแป้วไอ้เต้ามากอไปเลยไป
ครับ
ขึ้นมานี่ย่างเลย
ครับ
<laughs> แต่เบิ่งกันต่อไปครับ กองเชียร์หลายขนาดครับ โมนงี้ โอ้ กองเชียร์ให้กำลังใจเพิ่นทางหลัง เสบียงยังเต็มเพียบเลยครับ บ่ได้ปลาบ่เป็นหยังครับ อาหารหลายอีหลี โอ้ย ทางพุ่นเฮ็ดจั่งใดน้อมัน ทดสอบคาร์บอนบ่ เสื้อแดงอีกแล้วครับนี่ เป็นจั่งใดครับ หมานบ่ครับ ครับผม สวัสดีครับผม
หมานอยู่ครับ พอได้อยู่ครับ
เดี๋ยวจะ โอ้ 10 กว่าแต้มแล้วครับ โอ้โห
แปดเซียนครับผม
แปดเซียนอีกแล้ว
ครับผม
เฮ้ย รู้สึกว่าแปดเซียนนี่สิหมานของเพิ่นอีหลีเด้ เนี่ย เสื้อเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ล่ะ ถุงปลากระจำที่เห็น ขออนุญาตเบิ่งเหยื่อแหน่ บัดเผื่อพี่น้องเฮาอยากสิใช้ อยู่ไสล่ะ เห็นบ่
ถุงเนื้อนี่ครับ
เอาเป็นแบบนี้บ่ครับ
ครับผม
ถุงจักบาทครับนี่
ถุงละ 100 ครับผม
ถุงละ 100
ครับผม
เห็นแต่เสื้อแดง เสื้อแดง
1 กิโล
แล้วที่เสื้อล่ะครับ ถ้าเสื้อ ถ้ามีคนสนใจเสื้อ เสื้อเพิ่นตัวจักบาท เสื้อแบบนี้
ต้องสั่งกับเสี่ยสมชายแล้วครับ
พี่สมชาย เสื้อตัวเท่าไหร่ เสื้อแปดเซียนนี้ตัวเท่าไหร่ เอาไม่มีขาย เอาแล้วเขาได้มาใส่ได้ยังไงอ่ะ <laughs> 10 แต้มแล้ว มาดูน้องใหม่ของเรา สวัสดีครับผม สวัสดีครับ กี่แต้มนะครับนี่ สองแต้ม รอบที่แล้วมาก็เห็น รอบนี้มาก็ยังเห็นอีกนะครับ อนาคตนี่ไม่ธรรมดาแล้ว ฝึกประสบการณ์ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็มานะครับ สองแต้มแล้ว เอ้า โอ้โห พูดปุ๊บนี่มาปั๊บเลย อยากออกกล้องจริงๆ โอ้โห ไซส์ใหญ่ด้วยครับ มาโชว์ โชว์ ใหญ่แล้วไซส์นี้ นี่ครับ แทนที่เด็กๆ จะไปอยู่หน้าจอครับ วันนี้มานั่งสมาธิ มาทำสมาธิอยู่บริเวณข้างบ่อปลาเนี่ย ได้ปลากลับไปด้วย เป็นแบบนี้ ไซส์ใหญ่ครับ ใหญ่ๆ โอ้ ประมาณเกือบโลแล้วมั้งนี่ ไซส์ขนาดนี้เนาะ โอเค ดูท่านต่อไป สวัสดีครับ หมานบ่ครับ ครับผม สวัสดีครับ
พอได้อยู่ครับ
แต่จักแต้มนะครับนี่
ยังไม่ได้นับเลย
<laughs> บ่ได้นับ แสดงว่าบ่น้อยเด้นี่
เจ็ดแปดตัวประมาณ
ขออนุญาตยกเบิ่งแหน่บ่ครับ โอ้ โอ้โห พอแล้ว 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 เดี๋ยวปลาดิ้น ไม่น้อยครับ ไม่น้อย ปลานี่น้ำหนักใช้ได้เลยนะครับ 7-8 แล้วนะครับเนาะ ประมาณนั้น
ครับผม
โอเคครับผม จะเบิ่งกันต่อไปครับ สองสามท่านที่เหลือทางนี้เป็นจังได สวัสดีครับ หมานบ่ครับ ครับผม สวัสดีครับ จักแต้มแล้วครับ สามแต้มแล้ว ไปเรื่อยๆ นะครับวันนี้ แต่ละคนนี่ขึ้นอยู่กับจุดจริงๆ ขึ้นอยู่กับจุด ขึ้นกับเหยื่อครับผม ทางนี้ครับ ทางนี้ สวัสดีครับผม เป็นจังไดครับ หมานบ่ครับ ครับผม
พอได้ครับ พอเอาตัวรอดได้
<laughs> เอาตัวรอด ได้จักแต้มแล้วครับ
สี่ห้าแต้มเนี่ยนะครับ
สี่ห้าแต้ม
ครับ เทิงๆ ปลาอยากน้อยแน่
เอาละครับ ยังทันสรุปบ่ได้ครับ มันต้องฮอดมื้อแลงก่อนจั่งสิสรุปได้ สี่ห้าแต้ม โอ้ มีเหยื่อ มีหล่มพร้อมเลย
บายกันนอนเว้นกัน
<laughs> อ้าว สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้จักแต้มแล้วครับนี่
ประมาณสามสี่ตัวครับผม
สามสี่ตัว
ครับ
<laughs> 30 ตัว อุปกรณ์เพิ่นครับนี่ มีเหยื่อหลายประเภทเด้ครับนี่ มีทั้งเหยื่อธรรมชาติ มีจิโปมนำครับ โอ้ย ถ้าหิว ถ้าบ่ได้ปลาก็เอาจิโปมไปขั่วก็ได้ดอกนี่ ขี้จะโรยก็มี ไส้เดือน เพิ่นใส่เหยื่อหยังนี่ สายหลอน โอ้ สายหลอน
แนะนำ ฝากด้วยครับผม
สายหลอน อันนี้ถุงจักบาทครับนี่
ถุงละ 100 ครับ
ถุงละ 100 นี่สายหลอน
โลหนึ่งครับ
โลหนึ่ง เบอร์โทรก็ตามนี้เลยครับนี่
ครับ
ลองไปเบิ่งได้ ก็มีหลายสูตรหลายแบบ ก็ลองไปใส่กันเบิ่งครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับหม่องมันนำเนาะครับเนาะ
ครับผม
บางเทื่อคันนั่งบ่ถืกหม่องเหยื่อดีส่ำใดก็คือเก่าแหละครับ
ครับ มีส่วนครับ เทคนิคการตกด้วยครับ
โอ้ มีเทคนิคนำ
ครับ มันต้องหลายอย่างรวมกัน
ครับผม
ได้หลายอย่าง
ทางพุ้นมันก็เอาขึ้นเรื่อยๆ อยู่
ตกช่างทุ่นได้ไหม
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งทางพุ้นกัน ขอบคุณครับ
ให้อาหารมันบ่อยครับ มันจำได้
เอามาแล้ว เอาเป็นไงครูเอก ได้กี่แต้มแล้ว
น้าดอกบอก มีแต่ลูกเกิดครับ
มีแต่ลูกปลา
ครับ
ขออนุญาตยกดูนะ กี่แต้มแล้วครูเอก อยากให้เขาบอก เอาไม่เป็นไร ให้เขาได้เห็นหน่อย โอ้ย บ่ตุ่มต่ำคือเขาเลยวะ ของเขาคือตุ่มต่ำตุ่มต่ำเนาะ โอ้ พอใส่ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ FC เรา กี่แต้มแล้วพี่ สวัสดีครับ กี่แต้มนะครับนี่
ห้าหกแต้ม
ห้าหกแต้มแล้ว
ครับ
นิ่งๆ เนิบๆ เนาะ เรื่อยๆ
ครับ ไม่ต้องรีบ
<laughs> ทางนี้มีแต่เหยื่อแปดเซียนเลยครับ เหยื่อของเขาดีจริงๆ นะ โอ้ มาแล้วทางนู้นก็เหยื่อแปดเซียนขึ้นมาอีกแล้ว ทางนี้เป็นจะไดครับ ได้จักแต้มครับ
พอได้อยู่ครับ
พอได้อยู่เนาะ
ประมาณ 10 ตัว
โอ้ 10 กว่าตัว สิได้ทุนคืนแล้วได้นี่ คัน 10 กว่าตัวนี่ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งกันต่อไปครับ ทางพี่เห็นเอาขึ้นเมื่อกี้ เป็นจะไดครับพี่ สวัสดีครับ หมานบ่ครับผม
ได้เรื่อยๆ อยู่ครับ
ได้จักแต้มนะครับ
ประมาณห้าหกแต้ม
ห้าหกแต้มแล้วเนาะ
ครับ
ยังไม่ได้จบเกมรบเนาะ <laughs> ดูกันต่อไป เมื่อกี้ก็เพิ่งได้ขึ้นมา ตัวเล็กตัวใหญ่สลับกันนะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ อุปกรณ์เพิ่นข้างหลังครับ เยอะแยะเลย จะได้ครับ ทั้งพี่ได้จักแต้มนะครับ
ห้าแต้ม
ห้าแต้มแล้ว
ครับผม
ตัวใหญ่แน่บ่ครับ
ว่าแล้ว
ก็ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่
ว่าแล้วทำไมกูวัดไม่โดน
มาทุกรอบไหมครับพี่
รอบแรกครับ
อันนี้รอบแรกเพิ่งมา
มาสัมผัสครั้งแรกครับ
ครั้งแรกกับบ่อนี้เนาะ
ครับ
แต่ที่อื่นก็ไปเรื่อยๆ ปลามันได้ รอดูรอลุ้นกันต่อไปครับ
ครับผม
มาทางด้านนี้ ครับ สวัสดีครับ เป็นจะไดครับ หมานบ่ครับ
หมานอยู่ครับ
<laughs> ได้จักแต้มแล้วนี่ ห้าหกแต้มแล้ว โอ้ โดยเฉลี่ยก็นั่นแหละครับ 5 ถึง 10 ประมาณนั้น รอลุ้นกันต่อไปครับ ปลามันก็ถืออยู่ในนั้นละ โอ้ทางพี่ มีคนหลุนนะครับสองคนเลยครับหมานมาครับเพิ่นหมานบ่นู่น เห็นเพิ่นใช้สมาธิอยู่ก็เลยย่างขามมาเลย เดี๋ยวจักแต้มนะครับ
วัน ตกก่อน
เดี๋ยวจักแต้มนะครับทั้งพุ่น
ได้8มั้งครับ
ได้8แล้วบ่ครับ
สับไม่โดนกดหายกดหายสับไม่โดน
ต้องสมาธิต้องอยู่ที่ป้ายเบ็ดครับ
ไอ้วุฒอื้อหือ
รอดูครับรอดูอ่ะเดี๋ยวเราข้ามมาด้านนี้กันต่อ โอ้โหทางนี้เป็นไงครับพี่สวัสดีครับ กี่แต้มนะครับ6แต้มแล้ว ก็เพียงแค่เริ่มต้นเนาะ ยังเหลือเวลาทั้งวัน เอาละเอาละ
แมลงโปครับ
<laughs> โอ้ ทางนู้นก็ขึ้นแล้ว เหยื่อที่ใช้เป็นเหยื่ออะไรครับนี่
อ๋อ8เซียนครับ
8เซียนเหมือนกัน
ครับผม
ขึ้นแล้วทางนี้ เพิ่งลงไปครับทางนี้สวัสดีครับเป็นไงครับหมานบ่ครับ
ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ได้ประมาณ20กว่าตัวครับผม
20กว่าตัวแล้ว
ครับวันนี้
โอ้
ปลาไม่ค่อยกิน
เครียดมากเลยนะ20กว่าตัวนี่โอ้ เครียดเลย
เหยื่อนั่งอยู่ข้างผมยัง กังวลเลยว่าจะขายให้ผมอีกไหมวันหลังครับ ครับ เหยื่ออะไรไม่รู้
เหยื่ออะไรไม่รู้
หากินจนเมื่อยมือแล้วครับ
ไม่ไหวปวดแขนแล้วต้องกลับไปนวดหน่อยนะแบบนี้นี่
มาทีละสองก็มีโอ้โห เหยื่ออะไร
เหยื่อวุ่นวายป้าก็เลยวุ่นวายจากแน่หนึ่งครับ
ครับ ดูดีไหม
<laughs>
เล็กดูดีไหม
บอกใครได้หลายไปไหนดอกครับแต่ว่า20กว่าตัวแล้วครับ <laughs> เมื่อยมือเลยนะ
จนเมื่อยมือ
นี่ครับความสนุกสนานครับมาแล้วก็ได้ลุ้นได้ยั่งได้คุยกับพี่น้องครับคนหัวใจเดียวกันนี่กองเชียร์เพิ่นทั้งหลังนี่ มาเป็นครอบครัวเลย โอ้โหทางนี้นี่บ่แม่นเดี๋ยวเอาหมอนกับสาดกับเสื่อมานำบ่ครับเพื่อจังแบบเป็นแบบนี้เลยบ่นี่
ครับผม
เดี๋ยวจะได้นี่
กำลัง
7ครับ7ตัว
7แต้มแล้วนะครับเนาะ โอ้7แล้วเอ้า นึกว่าจะโชว์สักตัวให้ดูหน่อย
รอแป๊บนึงพี่แดง
มาทุกรอบไหมครับนี่
เกือบทุกรอบครับผม
เกือบทุกรอบเลย
ครับ
สิ่งที่ได้คืออะไรครับ
ได้มิตรภาพได้เพื่อนได้ปลา
มันเป็นการพักผ่อนนะเนาะมันเป็นสิ่งที่เราเป็นการแบบ ออกไปพักผ่อนสบายๆบางคนก็อาจจะไปท่องเที่ยวแต่ของเรานี่คือมาตกปลาได้ลุ้นได้อะไร สิ่งที่สำคัญที่สุดคุณพี่ก็จะได้ปลากลับไปด้วยเนาะเป็นอาหารเพิ่มเข้าไปแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยว เงินที่หมดก็คือหมดไปเลยนะ ไอ้ตรงนี้เราได้ปลาเอามาแล้วมาแล้ว โชว์หน่อยไหม ลงมาแล้ว ลุ้นครับ ลุ้นครับ โอ้ อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน จมน้ำไปแล้ว ต้องปล่อยให้มันกินสักนิดนึง อ่ะ กลับมา โอเคครับ อุ้ย ทางนู้นขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ เราไปดูกันต่อไป โอ้ย ปล่อยให้คนอื่นเขาแน่ อีหยังนี่
มันยกเลยเหรอ
โอ้ย เห็นแต่ว่ากล้องมาใกล้ๆ ทำท่ายกให้เขาเบิ่งอีก
โชว์กล้องเลย
โอ้ย ผมย่างผ่านมาบ่ได้เลย ให้แต่เห็นกล้องนี่เพิ่นขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้น ซ้ำฮู้ว่ากล้องอยู่หม่องนี้เนาะ
แปดเซียนมาแรงครับ
เอ้ย โหด บ่ธรรมดา บ่ธรรมดา สุดยอด สุดยอด
ไอ้เกตแปดเซียนครับผม
บ่ธรรมดา โอเคครับ
ลองใส่เบิ่งครับ สิได้ฮู้ว่าดีส่ำใดครับ
จักแต้มแล้วนี่
ประมาณ 10 กว่าแล้ว
10 กว่าแล้วเนาะ โอ้ บ่ธรรมดา บ่ธรรมดา แพ็คคู่ แพ็คคู่ โอเคครับผม
ยังสู้วังหินฟิชชิ่งเขาบ่ทันได้อยู่ครับ
วังหินฟิชชิ่งเพิ่น
เพิ่นมาแรงครับ
เพิ่นยังนำอยู่เนาะ ช่วงนี้เนาะ โอ้
กำลังนำเพิ่นครับ กำลังตามเพิ่นอยู่ ปล่อยเพิ่นอยู่ครับ
โอเคครับผม วนกลับมารอบหนึ่งครับ